สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเราครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลขหก สอง ภัทรธิดา รัตนกระจ่าง มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร เขต สาย สาย สายไหมค่ะ
หมายเลขเจ็ด Jenny Jennifer Nakila Miss Grand กรุงเทพมหานคร เขตดอนเมืองค่ะ
อา ค่ะ หมายเลขแปด น้ำทิพย์ วัชราภรณ์รวยพงษ์ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร เขตราชเทวีค่ะ
หมายเลขเก้า ฟ้าอิงฟ้าวราหะ ผู้เข้าประกวด Miss Grand กรุงเทพมหานคร เขตจตุจักร
หมายเลข สิบเอ็ด Jasmine Jasmine Mundell Miss Grand กรุงเทพมหานครเขต พระนะ พระนะ พระนคร
รู้สึก exciting มาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเราได้เดินบนพรมแดงกับทุก ๆ คนที่เป็น Miss Grand เหมือนกันนะคะ
ค่ะ แล้วก็
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ I am really really excited but I feel much more beauty.
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ ก็เป็นงานที่อลังการมาก ๆ นะคะ ต้องขอบคุณท่าน พี ดี นะคะ คุณแอมนะคะ ที่จัดงานได้อลังการแล้วก็สวยงามขนาดนี้ค่ะ
อ่าอิงฟ้าลูก มีคนบอกว่าหนูเป็นตัวเต็งหนูอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาเต็งเรา
ก็จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เพราะว่าจตุจักรดับเครื่องชนอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากค่ะ ที่แบบได้เดินบนพรมแดง แล้วก็งานบรรยากาศในงานคืออังอลังการมากค่ะ ต้องขอบคุณ พี ดี นะคะ คุณแอมนะคะ ที่จัดงานอลังการขนาดนี้นะคะ แล้วก็โรงแรมแลนคาสเตอร์ด้วยค่ะ ที่จัดงานให้เราในคืนนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็
เตย อักษรเบญจนิรัตน์ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร เขตห้วยขวาง
ห้วยขวางเขา
อันนี้คือก็ยอมไม่ได้แล้วนะ
สู้ค่ะ
เราแผ่วไม่ได้แล้วนะอ่ะ
หมายเลข สิบสอง หมายพรกนกทินตั้งประดับ เขตบางกะปิ
เชื่อแล้วว่าบางกะปิจริง
ยอมไหมล่ะ
ยอม
ไหนเอ่ย
ไม่ยอมง่ายจัง
โอเคค่ะ หมายเลข สิบสาม เอลซ่ากฎชกรกรตระกูล มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขตบางรักค่ะ
ค่ะ หมายเลข สิบสี่ แฮมลี่พิชยานินชวิวัฒน์กิจ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร เขตธนบุรีค่ะ
อ่าโอเคให้เล่าความรู้สึกกับงานวันนี้ด้วยครับกรุงเทพดุจเทพสร้างเป็นไงบ้างกับโชว์แรก
ก็ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็สนุกมากค่ะวันนี้ก็ได้มีการเดินแบบกับเพชรเนาะเป็นโอกาสเดียวแล้วก็โอกาสครั้งแรกในชีวิตนะคะที่พวกเรานะคะสิบเอ่อสิบสี่สาวงามนะคะ ได้เดินแบบกับเพชรเป็นครั้งแรกค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
ใช่
ค่ะแล้ว
ใครจะพูดอะไรอีกไหมเป็นยังไงบ้างคุณ
ค่ะ ส่วนใบเตยนะคะใบเตยก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้เอ่อทาง Miss Grand กรุงเทพมหานครนะคะ ได้จัดเอ่อสิ่งดีๆในวันนี้นะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ